โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็จะมาเล่นเวกเตอร์ เวกเตอร์เหลืองแจกฟรีนะวันนี้ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะ ไป win แรกของเราจัดไปของสิบแปด เราไปชมกันมันจะเป็นยังไง เออเตรียมตัวนานแท้แล้ว มาครับมาครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ แบบเร็วๆแบบไม่ตัด และตอนนี้เราอยู่ในสนามรบ ยังไงยังไงเห็นแวบๆตก ยิงไว้ อือหือไม่โดนสักเม็ด แล้วโอ้โหยิงลม อุ้ยแก๊ส ไปก่อนกูไปก่อนกูเจอแก๊ส อืม คว้ามีตัว ไม่ไง ไม่ไงเอ้าโอ้โห อุ้ย อีอุ้ย โอ้โหมันลบโอ้โห ลบก่อนลบก่อน ลบก่อนลบก่อนลบก่อนไม่ไงไม่ไง โอ้โห ไม่ตาย โหเอ้ยมันไม่ตายเราก็ตายแทนดิ อืมน่าเสียดาย มาเวกเตอร์เรามาแล้ว นี่มาแล้วจ้าเวกเตอร์เหลืองเอ้า skin ไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skin ไม่ขึ้น หรือว่าต้องตั้งค่าก่อนวะ อืม กราฟิกหรือเปล่า อ๋อ ต้องเปิดทั้งหมดก่อนนะ แต่ดูเหมือนจะแรกๆเป็นเฉพาะ airdrop ของเราหรือก่อน งั้นดูแรกๆน่วงๆ ไป โชว์หน่อยโชว์หน่อย สวยจริงๆ อยู่ใส่อยู่ใส่ อยู่ใส่ละอยู่ใส่ละ ระยะไกลเว้ยปืนรูดยิงระยะไกลเคยเห็นไหมล่ะ ปืนรูดก็ยิงระยะไกลได้เหมือนกันนะ ไอ้ เอากูใส่ อือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นแบบๆนะ เอาอือหือ โอ้โหระยะไกลเกินยิงไม่ถึง อะไรเนี่ยเพื่อน ไออีกาทมิน โอ้เพื่อนรีบล้มแทนละเพื่อน หลังจากชุบเสร็จแล้วก็ไปลุยกันต่อ อ้าว ลงๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ หนึ่งตัว
Weapon here.
ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน อ่ะ อ้าว เพื่อนเราเก็บไว้ซะแล้ว ได้มาตัวเดียว มา วินที่สาม จะเป็นของใคร แม่เราก็เข้า อืม มีสองกระบอกนะปืนวินนี้ แต่เราจะใช้เวกเตอร์กระบอกเดียว ไป ไปลุยกัน ไปลุยกัน เฮ้ย เฮ้ย ดูน่องๆแปลกๆ ช่องอื่นนั้นจะไม่น่วงกันหรอก มีช่องเราช่องเดียว แล้ว อู้ แล้ว โอ้ย ไกลจัด โอ้ย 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 ยิงเจ็บ อันนี้มันยิงเจ็บ พันยาก่อนเด้อ เอาเพื่อนล้อตีนมาทางนี้ อือหือ จิบพายอะ เฮ้ย อุ้ย โอ้โห เอ้า คิดว่าโดน เฮ้ย เฮ้ย มันมา มันมา แล้วซับยิง โอ้โห เพื่อน เพื่อนล้อตีนมาทำไมอะ โอ้โห เราเรียบร้อยเลยครับ ไม่รอด เพื่อนแม่งล้อตีนมาเรา อย่างนี้ก็สิบพ่ายสิ อ๋อ แตกหมดตี เพื่อนแม่งล้อมาห้า ไป เวกเตอร์เหมือนเดิม หรือเราจะตัดหน่อยดีวะ แม่งนานเกินแล้ว การเตรียมตัวนี้ เราจะตัดให้มันสั้นลงหน่อย มองอะไรจะเพื่อน มองอะไรครับ มองอะไร ย่อหน่อย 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 เพื่อนย่อหน่อย เอ๊ะ สกินเท่ซะด้วย ไป ลุย บุกเลยเพื่อน เราใส่เดียว เราใส่อย่างเดียว เราไม่สนเลย เราใส่อย่างเดียว เราเจอ อุ๊ย โอ้โห โอ้โห เชี่ยแม่งคม เจ็บจัด เจ็บจัด ฉีดยาแป๊บ รอสักครู่รอสักครู่เดี๋ยวไปลุยด้วย มามา อีกาทมิน เฮ้ยอ่าเห็นหัวไวๆ เอา ตี แล้วมึงออกมามึงออกมาอืมอืมอืม หลบก่อนหลบก่อนท่าจะไม่ดีซะแล้ว ยิงหัวไปดิยิงหัวไปดิยิงไปดิ โดนไม่เต็มอุ้ยโหแกพิษไอตัวแกพิษอีกแล้ว ไอตัวแกพิษมาเยอะ มึงกระโดดมาไหนมึงกระโดดไปไหน แล้วกู เล็งยิงโอ้ยมันจุกมันจุกโอ้โหโดดลงก่อนนะ โอ้โหจังหวะนี้เสี้ยวตูดเลย ต้องหนีก่อนนะจังหวะนี้ ให้อยู่ตายแน่ มามึงไม่ลงมาใช่ไหมเดี๋ยวกูขึ้นไป มึงไม่ลงมาใช่ไหม กูขึ้นไปเอง แล้วโอ้ยเข้าไปสิบเมตรโอ้โห ไม่ไหวครับสามหนึ่ง เฮ้ยรีบตายกันเกิน คอแห้ง เวกเตอร์เหมือนเดิม โซเลโมจ็อบฟันดาส skin โคตรหล่อโคตรรวยโคตรเท่โคตรอมโหดอมหิต และอมพาต เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย หรือเราจะแพ้แบบหยับๆหรือเราจะแพ้กันนี่อะไรกันครับนี่ ไปเพื่อนรวมตัว รวมตัวใส่ฝ่อ เราจะไม่ซุ่มทางนั้น เราจะใส่เดียวเราจะใส่เดียวได้ยินไหม เรามาเพื่อลุย
Vortex blast engaged.
ไปอีกาลามิน เอา เพื่อนเรา เดทไปแล้วหนึ่งตัว เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าห้าวเพื่อนอย่าห้าว มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย แล้วหืมอยู่ไกล ซ้ายมีตัว เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหไกลจัด เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย นี่เกือบหลบไม่ทัน ขอฉีดยาก่อน เอ้า โอ้ระเบิด โอ้ไม่ได้สังเกต skill ระเบิด แม่งเอ้ย โอเค แค่นี้แหละไว้เจอกัน ครั้งต่อไป นะจ๊ะ